กทมพลิกฟื้นคืนชีวิตใหม่ให้คลองผดุงกรุงเกษม เตรียมเปิดตลาดนัดผดุงศิลป์พื้นที่สร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่และชุมชนปักหมุดเตรียมเช็คอินคลองผดุงกรุงเกษมสถานที่พักผ่อนริมคลองของคนกรุงที่มีทัศนียภาพเปลี่ยนไปจากเดิมพร้อมทางเท้าที่กว้างขึ้นสวยงามรวมถึงน้ำในคลองที่ใสสะอาดมากขึ้นจากการพัฒนาและปรับปรุงพื้นที่ริมคลองในโครงการฟื้นเมืองเชื่อมย่านสานอนาคตของกรุงเทพมหานครที่มีจุดประสงค์ในการพลิกฟื้นระบบนิเวศริมคลองย่านเมืองเก่านำร่องด้วยพื้นที่คลองผดุงกรุงเกษมเพื่อคืนวิถีชีวิตริมคลองในอดีตควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้ใช้ประโยชน์ช่วยกันดูแลรักษาคลองให้สะอาดมีสภาพแวดล้อมที่ดีสวยงามและปลอดภัยทำให้คลองสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอาทิ เป็นเส้นทางสัญจรสถานที่พักผ่อนสถานที่ออกกำลังกาย โครงการได้เริ่มดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา มีระยะทางรวม สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ เมตร แบ่งเป็น หก โซนได้แก่ โซน หนึ่ง ตลาดน้อย ระยะทาง หกร้อยแปดสิบ เมตร โซน สอง หัวลำโพง ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตร โซน สาม โบเบ ระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร โซน สี่ นางเลิ้ง ระยะทาง เจ็ดร้อย เมตร โซน ห้า สถานที่ราชการ ระยะทาง เจ็ดร้อย เมตร โซน หก เทเวศ ระยะทาง เจ็ดร้อย เมตร คาดว่าโซนต่างๆตลอดคลองผดุงกรุงเกษมจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดใช้งานเต็มรูปแบบในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษมโฉมใหม่ มีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของคลองที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง เพิ่มทางเท้าให้กว้างขึ้นถึง ห้าถึงเก้าจุดห้า เมตร โดยปรับจุดจอดรถ Pocket Lane และแนวกระถางต้นไม้เดิมออก เปลี่ยนพื้นที่ทางเดินเท้าให้ได้เดินเล่นออกกำลังกายอย่างปลอดภัย พร้อมทางลาดสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็นและคนพิการ เพื่อให้ทุกๆคนสามารถใช้พื้นที่ร่วมกันได้ สอง นำราวกันตกแบบหนาออกเปลี่ยนเป็นราวกันตกใหม่ริมคลองที่มีความโปร่งและกลมกลืนมากขึ้น พร้อมขยับไปไว้ชิดกับขอบตลิ่งเพิ่มพื้นที่ในการเดิน สาม เพิ่มขนาดท่าน้ำให้กว้างขึ้นให้มีพื้นที่นั่งเล่นพบปะพูดคุยพักผ่อนหย่อนใจกันได้มากขึ้น สี่ เพิ่มพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้เพิ่มเติมให้เป็นสตรีททรีที่มีความสวยร่มรื่นงดงาม ห้า ทำทางเดินลอดใต้สะพานกษัตริย์ศึกให้มีทางเดินข้ามไปฝั่งโบเบ้ได้ปลอดภัย เพื่อทุกคนสามารถมาเดินเล่นออกกำลังกายได้ นอกจากนี้ยังเตรียมจัดงานตลาดนัดผดุงศิลป์บริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมโซนที่สองหัวลำโพง ซึ่งจะเป็นตลาดนัดที่ผดุงศิลปะของเมือง เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่และชุมชนที่เน้นงานศิลปะและดีไซน์ มีกิจกรรมฉายหนังข้ามคลองและการแสดงดนตรีหลากหลายแนว ซึ่งในแต่ละสัปดาห์จะมีรูปแบบในการจัดงานตลาดนัดแตกต่างกันออกไป กำหนดจัดงานวันศุกร์ถึงอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา คาดว่าจะเริ่มประมาณเดือนมีนาคมนี้เอง ทั้งนี้เนื่องในโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษมนี้จะนำร่องด้วยโครงการเรือโดยสารรักโลกที่กลับมาเปิดเส้นทางสัญจรทางน้ำกลางเมือง ให้บริการเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบและเชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะหลักได้แก่รถโดยสารประจำทางรถไฟฟ้าและเรือด่วนเจ้าพระยาทำให้คนกรุงสามารถลงเรือต่อรถขึ้นรถต่อเรือได้อย่างสะดวกจนถูกบันทึกว่ากรุงเทพจะเป็นเมืองแรกในภูมิภาคอาเซียนที่เพิ่มทางเลือกการเดินทางด้วยบริการเรือขนส่งสาธารณะให้สะดวกยิ่งขึ้น